หะดีษบทหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวชัดเจนไปแล้วครับ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อะอ์ตาฮุดดุนยาลิมันยุฮิบบุฮุวะมันลัมยุฮิบบุฮุอัลลอฮ์ให้เรื่องของดุนยาเนี่ยทั้งคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักแล้วก็ไม่รัก คน ทั่วๆไปได้ทั้งหมดเลยพี่น้องครับจะเป็นคนดีคนไม่ดีเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นทรัพย์สินเป็นตำแหน่งเป็นความมั่งคั่ง อัลลอฮ์ให้ทั้งหมดเลย คนละหมาดไม่ละหมาดคนเชื่อศรัทธาในอัลลอฮ์ไม่ศรัทธาเป็นเรื่องที่เขาได้กันทั้งหมดพี่น้องครับ แต่สิ่งที่มันมีความพิเศษ สิ่งที่มีความพิเศษ อัลลอฮุดีน อัลลอฮ์ทรงให้ศาสนา ลิมันยูฮิบเฉพาะคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักเท่านั้น และคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักนั่นคืออะไรฮะ สุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายก็คือเนี่ย สุดท้ายก็สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ความดีงามความสุขทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ คือสิ่งที่เราต้องคิดและที่เราต้องมองให้ขาดคิดแล้วก็มองให้ขาด ว่าความสุขความสำเร็จสิ่งที่ได้รับชั่วคราวนี้จะเยอะ จะระดับใดก็ตามจะมากมายในระดับใดก็ตามพี่น้องครับแต่ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ในอาคิเราะห์สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เราได้รับ เราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮ์ความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนั้นไม่มีค่าอะไรเลยพี่น้องครับอะไรค่า แม้ว่ามันจะเป็น ดุนยานี้ ทั้งหมดเลยนะเราได้รับทุกอย่างเลยที่เราอยากจะมีอยากจะได้แต่มันเป็นแค่ตอบโจทย์เพียงแค่เรื่องของดุนยาระยะสั้นๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยพี่น้องครับ นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงย้ำเตือนกับเรา ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันดีงามมากที่สุด สิ่งที่ความดีคือ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้เป็นความพิเศษกับเราสามารถที่จะขวนขวายแสวงหาได้ เงินทองเนี่ยเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ไม่เป็นไรพี่น้องครับเรื่องเล็ก แต่ขอให้ได้เรื่องของศาสนา